สวัสดีครับ ผมชื่อนายนันดาแดงวงศ์ชื่อเล่นชื่อออมครับ
ค่ะ ดิฉันนะคะ ชื่อนางสาวกัญญารัตน์มองมูลค่ะ ชื่อเล่นชื่อโบนะคะ พวกเราสองคนนะคะ เป็นนักเรียนของโรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนองค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราสองคนนะคะ จะมาแนะนำกิจกรรมดีๆ ของโรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนองค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนนำร่องภายใต้นโยบาย ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของกระทรวงศึกษาธิการค่ะก็อยากรู้หรือยังคะว่าโรงเรียนของเรามีกิจกรรมดีๆอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ก็ตามพวกเรามาเลยค่ะ
บัวครับ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของโรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนองมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ค่ะ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของโรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนองนะคะ แบ่งออกเป็น 4 หมวดค่ะ หมวดแรกนะคะ คือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนค่ะ หมวดที่2นะคะคือกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถนะและการเรียนรู้ค่ะ หมวดที่3นะคะคือกิจกรรมสร้างเสริมคุณลักษณะและค่านิยมค่ะ หมวดที่4นะคะคือกิจกรรมสร้างเสริมทักษะการทำงานดำรงชีพ และทักษะการใช้ชีวิตค่ะ
หรือที่เรียกว่า 4S H Hands Heart และ Health ครับ ส่วนจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น ขอเชิญทุกคนไปร่วมกิจกรรมกับพวกเรากันเลยครับ
กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ คือกิจกรรมชุมนุมค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ ได้เลือกกิจกรรมตามความสนใจค่ะ เช่น ชุมนุมเย็บปักถักร้อย ชุมนุมนาฏศิลป์ ชุมนุมออกแบบผลิตภัณฑ์ และชุมนุมตัดต่อวิดีโอค่ะ โดยทุกชุมนุมนะคะ จะเรียนรู้ผ่านการทำโครงงาน ต่อยอดไปถึงกิจกรรม IS ของแต่ละระดับชั้นค่ะ และรวมไปถึงกิจกรรมลูกเสือของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ด้วยค่ะ
S สร้างเสริมสมรรถนะและการเรียนรู้ เป็นกิจกรรมพัฒนาความสามารถด้านการสื่อสาร จะมีกิจกรรม Christmas Day Chinese Day กิจกรรมยิ่งอ่านยิ่งรู้ กิจกรรมพัฒนาความสามารถด้านการคิดนะครับ เป็นโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เยาวชนต้นกล้าสู่การเป็นนักคิด นักพัฒนานวัตกรรม The Power of Innovative Thinking ครับ แล้วยังมีกิจกรรมพัฒนาทักษะการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้มีการจัดโครงการนิทรรศการเปิดบ้านการเรียนรู้ Open House 2016 ครับ
HEART นะคะ คือการสร้างเสริมคุณลักษณะและค่านิยม โดยมีการปลูกฝังให้นักเรียนมีความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ค่ะ เช่น โครงการ1วัน1ความดี โครงการออมทรัพย์ออมสิน โดยทุกวันพฤหัสบดีนะคะ จะมีการใส่บาตรประจำสัปดาห์ และวันพฤหัสบดีสุดท้ายของทุกเดือน จะมีการออมเงินในบัญชีธนาคารโรงเรียนของตัวเองค่ะ นอกจากนี้ยังปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้นักเรียนมีวินัย ซื่อสัตย์ สุจริต เสียสละ และอดทนค่ะ โดยการจัดค่ายคุณธรรม และบูรณาการกับการอยู่ค่ายพักแรมลูกเสือ คือวิชาเดินทางไกล วิชากางเต็นท์ที่พัก และวิชาประกอบอาหารค่ะ
Hands สร้างเสริมทักษะการทำงาน การดำรงชีพ และทักษะชีวิต ซึ่งกิจกรรมนี้ตอบสนองความสนใจ ความถนัด และความต้องการของผู้เรียน ตามความแตกต่างระหว่างบุคคล จะมีกิจกรรมกีฬา กิจกรรมศิลปะ กิจกรรมดนตรีนาฏศิลป์ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ยังมีโครงการ OAC สร้างโอกาส สร้างปัญญา สร้างอาชีพ ที่เสริมสร้างทักษะการทำงาน อาชีพ และอยู่อย่างพอเพียง โดยมีกิจกรรมอย่างเช่น มาลัยประดิษฐ์ พวงมโหตร ตุ๊กตาแป้งปั้น เชฟมือทอง งานแกะสลัก ลูกประคบ กองผ้าไหม ต้นไม้ประดิษฐ์จากลูกปัดเป็นต้นครับ
Health นะคะ คือกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถนะทางกายค่ะ ส่งเสริมสุขภาพกายของนักเรียนนะคะ ให้แข็งแรงสมบูรณ์ตามวัยค่ะ ได้แก่กิจกรรม Dance for Dad ค่ะ กิจกรรมกีฬาสี กีฬาวูซู ลีลาศเพื่อสุขภาพ กีฬาแบดมินตัน กีฬาบาสเกตบอล และกีฬาวอลเลย์บอลค่ะ
และนี่คือกิจกรรมดีๆของโรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนองค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคุณครูและนักเรียนกันครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกิจกรรมของโรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนองครับ
เป็นกิจกรรมที่ผมเห็นว่าดีมากนะครับ แล้วก็เหมาะสมกับสภาพการเรียนการสอนในปัจจุบัน เพราะว่าดูจากกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดให้เนี่ยนักเรียนเขาก็กระตือรือร้นแล้วก็มีส่วนร่วมเป็นอย่างมาก ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเลยครับ มาถูกทางแล้วครับ
เป็นกิจกรรมที่ ส่งเสริมให้นักเรียนนะคะ รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็คือแทนที่จะไปเรียนรู้แต่ตัวหนังสือก็เรียนรู้จากสิ่งที่เขาลงมือปฏิบัติเองจริง จะสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ดีกว่าค่ะ
ได้ฝึกทักษะอาชีพครับ
ได้เรียนรู้อาชีพใหม่ๆค่ะ
สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ได้จริงค่ะ
ครับ ก็ได้ทราบถึงกิจกรรมตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ รวมไปถึงความคิดเห็นของคุณครู และนักเรียนโรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนองกันไปแล้วนะครับ
ค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ มุ่งเน้นพัฒนาการศึกษาทั้งทางด้านวิชาการ ด้านคุณธรรม จริยธรรม และด้านค่านิยมที่ดีงาม รวมทั้งทักษะในการปรับปรุงหลักสูตรตามแนวทาง Teach Less Learn More ปรับเวลาเรียน เปลี่ยนเวลารู้ มุ่งสู่ศตวรรษที่ 21 โดยมีเป้าหมายให้นักเรียนเป็นนักเรียนที่เก่งดี มีสุข
ซึ่งการดำเนินงานได้รับความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้ปกครอง ชุมชน สังคม หน่วยงานต้นสังกัดเป็นอย่างดียิ่งครับ
ค่ะ ตามสโลแกนปฏิรูปการศึกษา ปีพุทธศักราช 2558 ถึงปีพุทธศักราช 2560 ที่ว่า โรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนอง สถานศึกษาสร้างโอกาส สร้างปัญญา พัฒนาพื้นฐานอาชีพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ